สวัสดีครับชาวราศีกรกฎยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎหรือชาวราศีกรกฎสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเองจะดูดวงให้กับชาวกรกฎลัคนากรกฎในช่วงของครึ่งเดือนแรกนะครับสำหรับเดือนกรกฎาคม สองพันหกสิบห้า นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าไพ่จะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ดีมาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่ได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายนะครับไพ่ใบแรกสำหรับตัวคุณเองนะครับได้ไพ่สามถ้วย เราก็มีราชินีถือเหรียญ Judgment นะครับ The Temperance ไพ่ อัศวินถือถ้วยเด็กถือถ้วย ไพ่ The World The Magician นะครับ ไพ่ Justice เรามาดูไพ่ใบสุดท้ายกัน สองดาบนะครับอิทธิพลใต้สำรับได้ไพ่ Queen of Wands โอ้ไพ่ออกมาดีแทบทุกใบเลยนะมีไพ่ใบนี้ที่ยังแบบเล็กๆน้อยๆที่ยังเป็น negative นิดหนึ่งนอกนั้นดีทุกใบเลยนะครับแต่ฟังอย่างนั้นแล้วอย่าชะล่าใจนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรสำหรับไพ่ อิทธิพลของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎไพ่ใบแรกสำหรับตัวคุณได้ Queen ถือเหรียญเลยทีเดียวแสดงว่าตัวคุณเองนะครับกำลังมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีเกิดขึ้นเพราะตัวคุณเองอาจจะมีความรู้สึกมีความมั่นใจมากขึ้นมีแนวโน้มของการอดทนการรอคอยการพัฒนาในเรื่องของการยกระดับภาวะจิตใจของตัวคุณเองเพราะว่าราศีธาตุดินเป็นราศีที่เหมือนกับนิ่งเงียบสงบสยบความเคลื่อนไหวแบบราชินีถือเหรียญเป็นอะไรที่ทรงคุณค่าและเลอค่ามากสำหรับชาวกรกฎถ้าคุณทำตามวิธีที่ไพ่ขึ้นมานะครับเป็นราชินีถือเหรียญคุณจะมีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางของความรักความสัมพันธ์ที่ดีเพราะราชินีถือเหรียญเป็นคนที่เปิดใจยอมรับเปิดกว้างนะครับแล้วก็อดทนรอคอยได้อิทธิพลของราชินีถือเหรียญเนี่ยคือสังเกตดูตามหน้าไพ่เป็นราชินีที่มีความอุดมสมบูรณ์แต่เป็นบัลลังก์ไม้ที่เป็นไม่ได้ไม้ที่มีคุณค่าอะไรเลยแต่มีองุ่นมีแอปเปิลด้วยนะครับแล้วก็มีหีบสมบัติมีดอกไม้เห็นไหมครับแล้วก็มีบริวารห้อมล้อมและบริวารของราชินีถือเหรียญเนี่ยจะต่างจากราชินีถือดาบเพราะราชินีถือดาบอันนั้นเขาจะเถนตรงอันนั้นเขาจะเหมือนกับอยู่ในกฎอยู่ในระเบียบอยู่ในข้อบังคับทุกสิ่งทุกอย่างมีน้องแมวที่แบบเถนตรงมากคือแบบกลัวความผิดแต่ น้องแมวของอาราชินีถือเหรียญเนี่ยเป็นอะไรที่แบบอยากนอนก็นอนอยากเล่นก็เล่นอยากทำอะไรก็ทำมันแปลว่าราชินีถือเหรียญเนี่ยให้การคิดให้การตัดสินใจนะครับกับเพศตรงข้ามโดยการที่ไม่ได้ไปยึดติดไม่ได้ไปควบคุมไม่ได้ไปบังคับแต่ไม่ใช่ว่าปล่อยปละละเลยนะครับราชินีถือเหรียญเนี่ยเป็นอะไรที่ support และช่วยเหลือดีแต่เป็นความเข้าอกเข้าใจนะครับไม่ได้แปลว่าเหมือนละเลยถ้าอะไรออกลูกนอกทางเขาก็จะเข้าไปจัดการต้องเข้าไปแก้ไขมากกว่าการที่จะไปควบคุมแบบนั้นเป็นต้นนะครับอันนี้ก็คือเป็นราชินีถือเหรียญเป็นอะไรที่คุณถ้าเกิดทำตามนี้ได้นะจะเป็นอะไรที่แบบดีและเลอค่ามากๆเพราะว่าอิทธิพลของราศีธาตุดินกรราศีกรกฎนะครับจะได้รับหรือดิวหรือคุยอยู่ก็อาจจะเป็นชาวราศีธาตุดินก็ราศีพฤษภราศีกันแล้วก็ราศีมังกรและมีอีกหนึ่งราศีที่เด่นก็คือราศีธาตุน้ำราศีกรกฎพิจิกราศีมีนราศีธาตุเดียวกับตัวคุณเลยนะครับอันนี้มีทั้งกลางคนแล้วก็วัยเด็กกว่าตัวคุณด้วยและนะครับอันนี้มีควีนถือ ไม้มาด้วยอันนี้ราศีธาตุไฟราศีเมษสิงห์ธนูเหลือราศีธาตุเดียวที่ไม่ได้ขึ้นก็คือราศีธาตุลมนะครับอย่างที่บอกไปเนาะก็มีโอกาสที่ตัวคุณเองนั้นจะประสบความสำเร็จที่ดีนะครับพยายามเติมเต็มพยายามเหมือนกับให้การยอมรับกับเขาให้มากหน่อยอิทธิพลของ Queen of Wands แปลว่าคุณจะต้องใส่ใจดูแลนะครับหรือต้องพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองให้มีความโดดเด่นเพราะราชินีถือไม้เนี่ยเป็นการโดดเด่นมีความพิจิตใจเขาได้นะครับเป็นการที่มีสติปัญญามีความคิดที่เฉลียวฉลาดเป็นคนที่แบบเหมือนต้องรู้จักปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่เสมอๆพยายามแต่งตัวตัวเองให้ดูหรูหราให้ดูดีให้ดูแพงให้ดูมีคุณค่าแล้วคุณจะได้รับในลักษณะของการมีการกระตุ้น passion กับตัวเขามากขึ้นด้วยเช่นกันธาตุไฟเนี่ยนะครับราชินีถือ ไม้เนี่ยแปลว่ามีเสน่ห์นะครับมีคนแบบห้อมล้อมมีคนอยากได้นะครับเป็นคนแบบ rare item ประมาณนั้นนะครับเราต้องพยายามทำตัวเองให้ดูดีมีคุณค่าแบบนั้นแล้วคุณจะได้รับในสิ่งที่ดีเกิดขึ้นอะไรที่มันเป็นรู้สึกที่ยังเป็นความรู้สึกที่ยังคลุมเครือหรืออะไรที่ยังดูไม่ค่อยแน่ใจหรืออะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่ยังมีในเรื่องของเซนส์บางอย่างที่เรายัง ไม่ถูกทางอ่ะอืมเรายังคงต้องใช้สัญชาตญาณในการที่จะต้องแบบ เขาเรียกว่าในการตัดสินใจอันนี้อย่าพึ่งคุณควรจะต้องพยายาม balance แล้วก็สมดุลตัวเองก่อนจากไพ่ Justice นะครับ Justice กับไพ่สองดาบแปลว่าบางทีแล้วเราก็ต้องพยายามชั่งใจนิดหนึ่ง Justice หมายถึงตัวคุณเองพยายามสมดุล balance ความรู้สึกของตัวเองให้มากขึ้นอะไรที่มันเป็น negative อะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่เป็นดีกับไม่ดีเนี่ยเราควรจะต้อง พยายามชั่งสมดุลให้ดีอย่าให้มันมากไปหรือน้อยเกินไปเพราะไม่งั้นเราก็อาจจะมีปัญหามีประเด็นมีอะไรเกิดขึ้นได้ถึงแม้ไพ่จะบอกว่าดีเยอะมากนะครับไพ่ดีแทบทั้งหมดเลยเนี่ย แต่ถ้าเราประมาทเราเลินเล่อนะครับอย่าลืมนะครับว่าไพ่ดีไปอีกสิบครั้งแต่ถ้าเกิดการกระทำของคุณไม่ได้ดีตามไพ่มันก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะโชคดีนะครับไพ่เนี่ยมันเป็นไพ่ของการเตือนคำแนะนำซะมากกว่าแต่จริงไพ่เนี่ยคือถามว่าอ้าวแล้วมันเป็นการพยากรณ์ไม่ใช่เหรอใช่มันเป็นเป็นการพยากรณ์ก็จริงแต่มันก็สอดแทรกไปด้วยการแนะนำนะครับเนาะอันนี้ก็คืออยากจะบอกว่าบางทีแล้วเราก็ต้องพยายามสมดุล balance ให้ได้อะไรถูกอะไรผิดเราไม่ต้องไปคำนึงถึงมันมากจนเกินไปเพราะความถูกกับความผิดเนี่ยมันย่อมเท่ากันเสมอถ้าเราสมดุลได้ทุกอย่างจบนะครับทุกอย่างก็จะมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ดีและอะไรที่ยังใช้ในเรื่องของสัญชาตญาณในการดำเนินชีวิตของตัวคุณเองอยู่เนี่ยพยายามสมดุล balance ให้ได้นะครับมี The Temperance ด้วยสองใบนี้แปลว่าการทำสมดุลใช่ไหมครับอืม The Temperance แปลว่าการสมดุลตัวเองสมดุลภาวะอารมณ์สมดุลในเรื่องของภาวะความรักความสัมพันธ์จาก ไพ่ Justice นะครับเพราะว่าอันนี้เราก็ต้องให้ความยุติธรรมของเราเองแล้วก็คู่ครองคนรักทั้งสองฝ่ายให้เกิดความสมดุลทุกอย่างมันก็จะยังคงอยู่แล้วก็อะไรที่มันเป็น negative ก็ควรจะโยนทิ้งมันไปรับแต่พลังงานที่มันเป็นด้านบวกให้มากๆนะครับแล้วก็สมดุลตัวเองให้ได้ balance ตัวเองให้ได้อะไรที่มันเป็นสิ่งที่ยั่วยุต่ออารมณ์ความรู้สึกนะครับเราก็ควรที่จะต้องจัดการแล้วก็พยายามหลับตาข้างหนึ่งสมดุลให้ได้แล้วก็ทำ balance แล้วทุกอย่างก็จะเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ ทีนี้เราพยายามเปิดรับพยายามเรียนรู้พยายามเข้าใจนะครับกับความสัมพันธ์สักนิดหนึ่งจากไพ่เด็กถือถ้วยพอเด็กถือถ้วยเนี่ยพยายามเรียนรู้แล้วพยายามเข้าใจแล้วเราเนี่ยเด็กถือถ้วยเหมือนผ้าขาวอะครับแต่เราพยายามแต่งแต้มสีนะครับมันอาจจะดูเปื้อนดูเปื้อนบ้างแต่มันก็เป็นจินตนาการมันก็เป็นความรู้สึกมันก็เป็นบทเรียนของตัวเราเองอะที่เราจะได้เข้าใจกับสัจธรรมของความรักความสัมพันธ์เราก็ควรที่จะต้องพยายามเติบโตเข้าใจกับโมเมนต์กับความรักความสัมพันธ์ไปจนถึง อัศวินถือถ้วยอัศวินถือถ้วยนะครับก็คือการเจริญเติบโตจากเด็กถือถ้วยขึ้นมาเป็นอัศวินถือถ้วยธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนคือการเติบโตการเข้าใจการเรียนรู้การปรับแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นใจกับตัวคุณมากขึ้นการที่ตัวคุณเอาใจใส่ดูแลกับเขามากมันก็จะเป็นการที่ตัวคุณเองมองโลกในแง่ดีขึ้นแล้วเราก็สามารถเปิดรับกับความรักความสัมพันธ์ที่ดีอะไรที่มันเป็น negative อะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่ไม่ดีนะครับเราก็ปล่อยทิ้งมันไปจากไพ่ The World The World แปลว่าการเคลียร์ปัญหา The World แปลว่าการจบสิ้น The World แปลว่าอะไรที่มันเป็นความรู้สึกแย่ๆ ความรู้สึกที่มันเป็น Negative เราก็ปล่อยทิ้งมันไปนะครับ แล้วเราก็พยายามเปิดรับพลังงานในด้านบวกมากๆ แล้วตัวคุณเองจะมีความสุขความสมหวังจากไพ่ใบนี้คือสามถ้วย สามถ้วยคือการเฉลิมฉลอง สามถ้วยหมายถึงการเปิดรับ หมายถึงการมีข่าวดีเข้ามาที่คุณจะได้รับ มีโอกาสที่เขาจะกลับมาค่อนข้างสูง ถ้าเราเป็นราชินีถือเหรียญได้นะครับ มีโอกาสที่เขาจะกลับมาได้ เพราะว่าพลังงานของไพ่ของถ้วยรุนแรงมาก เป็นการปลูก passion ของเขา เป็นการที่ตัวคุณกับเขาจะมีการเติมเต็มความรู้สึกดีๆ มอบความรู้สึกดีๆ ให้กับกันและกันได้ บางคนมีโอกาสที่จะได้การมั่นหมายกันนะครับ หรือบางคนอาจจะมีโอกาสของการได้แต่งงานกันก็ได้เช่นกันนะ เพราะว่า อัศวินถือถ้วยคืออาจจะมีเขามาขอเราแต่งงาน หรือเขามาให้ commit กับเราก็ได้เช่นกัน สามถ้วยคือการเฉลิมฉลองหรือมีงานวิวาห์มงคลสมรสก็ได้ถ้าควบคู่กับอัศวินถือถ้วยแปลว่าเขาอาจจะมาขอคุณแต่งงานก็ได้เช่นกันนะ แล้วอะไรที่มันเป็น negative ก็พยายามเคลียร์มันไปนะ แล้วคุณจะหลุดพ้น หรือใครที่ไม่ได้แต่งงานก็แปลว่าคุณมีโอกาสจะได้ commitment นะครับ commitment ที่ดีเนาะ และ ใครที่มีปัญหาใจกันคุณก็จะพยายามปลดปล่อยพลังงานจากไพ่ The Judgment Judgment คือการถูกพิพากษาและก็การปลดปล่อยนะครับ แล้วคุณจะได้รับคำตอบในสิ่งที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณนั้นอยากได้คำตอบนะ อะไรที่มันเป็นคำตอบที่มันไม่ชัดเจนในอดีต คุณจะได้รับสิ่งดีๆเหล่านี้เกิดขึ้น และสามารถที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลง และก็แก้ไขสถานการณ์จากไพ่ The Magician Magician เนี่ยแปลว่าการอย่างรู้ หรือแปลว่าการแก้ไขปัญหา การเข้าใจกับการที่จะต้องแบบปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็ไม่หยุดนิ่ง อิทธิพลของไพ่ The Magician แปลว่าอะไรที่มันเป็น Negative อะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่ไม่โอเคเนี่ย พยายามพูดอ่อน พูดหวานกับเขามากๆนะครับ แล้วเขาจะแพ้ทางคุณนะ แล้วก็พยายามเติมเต็มความรู้สึกหนักแน่นมั่นคงให้ได้ แล้วคุณจะได้มีความสุขความสมหวังที่ดีต่อกันและกันในอนาคตข้างหน้า ที่มันเป็นไพ่เด็กถือถ้วยนะครับ สามถ้วยแล้วก็อัศวินถือถ้วยนะครับ อะไรที่มันเป็นความบาดหมางใจกัน เขาก็อาจจะกลับมาขอโทษเรา แล้วก็อาจจะคืนดีกันนะครับ ปรับความเข้าใจกัน เคลียร์ความสุข นะครับ ในความที่มันเป็นอะไรที่มันเป็น negative ก็เคลียร์กันไป แล้วก็เปิดรับพลังงานจนทำให้เราสามารถมีความหวังใหม่ๆที่เข้ามาทดแทนกับสิ่งที่ดีได้นะครับ ดังนั้นชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎก็พยายามเปิดใจยอมรับกับสิ่งดีๆเข้ามากับชีวิตของตัวคุณเอง และอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีก็ปลดปล่อยพลังงานไปโยนทิ้งมันไป แล้วก็พยายามมุ่งหน้าสู่ความสำเร็จที่ดีนะครับ อันนี้คือเทพธิดาคนนี้กำลังเป่าแตรนะครับ เพื่อสรรพสิ่งทั้งหลายนะให้หลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงนะ อันนี้มันก็เป็น เขาเรียกว่าธีมเวทมนต์ใช่ไหมครับ มันเป็นเสียง ไพเราะของเวทมนต์ที่ทำให้เกิดการปลุกเร้านะครับในเรื่องของการที่ตัวคุณเองจะปล่อยวางได้มากขึ้นแล้วก็จะมีแนวโน้มของความสงบนะครับกับความรู้สึกดีๆถ้าเรารู้จักพยายาม balance สมดุลตัวเองและพยายามเข้าใจตัวเองให้มากขึ้นอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำเราก็ควรที่จะต้องพยายามปลดปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีตามมากับตัวคุณมากขึ้นอย่าลืมบริหารเสน่ห์ตัวเองให้มากๆเพื่อที่จะได้มีความสุขความสมหวังมากขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็เป็นราชินีถือเหรียญผู้เลอค่าให้ได้แล้วคุณจะได้รับความสุข ความมั่นคงกับชีวิตของคุณสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ